ผลงานเรื่อง Zero Waste พลังงานเพื่อชุมชน ที่มาและแนวคิด จากสถานการณ์ปัจจุบัน จังหวัดสระแก้วกำลังเผชิญกับปัญหาขยะมูลฝอยที่มีความรุนแรงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในพื้นที่อำเภอเขาฉกรรจ์มีปัญหาเกี่ยวกับการจัดการขยะพลาสติกที่ไม่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว จึงมีแนวคิดในการจัดทำโครงการ Zero Waste พลังงานเพื่อชุมชน โดยใช้ชุมชนต้นแบบบ้านหนองโกวิท หมู่ 7 ตำบลเขาสามสิบ อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว ซึ่งมีนักศึกษาเป็นผู้นำชุมชน โดยใช้วิธีการบริหารจัดการขยะในชุมชน ใช้ทรัพยากรที่เหลือทิ้งให้เกิดประโยชน์สูงสุด และลดปัญหาสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืน
ค่ะจากกิจกรรมที่เราในเรื่องของบริหารจัดการขยะมันสามารถต่อยอดไปได้ในหลายๆกิจกรรมนะคะ อย่างเช่นกิจกรรมทำปุ๋ยนะคะอันนี้ไม่ใช่ปุ๋ยนะคะอันนี้ดินพร้อมปลูก
หลักการและทฤษฎี ใช้หลัก 3R Reduct การลด ลดขยะที่ต้นทางวางระบบคัดแยกขยะ Reuse การใช้ซ้ำ เช่น การใช้กระดาษสองหน้า การใช้ขวดพลาสติกที่สะอาดใช้ซ้ำได้ Recycle เช่น เปลี่ยนขยะพลาสติกให้เป็นพลังงาน การทำไม้กวาดจากขวดพลาสติก ขั้นตอนการดำเนินโครงการ 1. สำรวจปัญหาในชุมชน โดยการลงพื้นที่สัมภาษณ์ชาวบ้าน เพื่อรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับปริมาณขยะพลาสติก และพฤติกรรมการทิ้งขยะ 2. เตรียมอุปกรณ์ ประกอบด้วย เครื่องกลั่นพลังงานเชื้อเพลิงจากพลาสติก เครื่องชั่ง ถังแยกประเภทขยะ และสื่อประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้ให้กับคนในชุมชน 3. การดำเนินการ คัดแยกขยะแต่ละประเภท ซึ่งพบมากที่สุดคือขยะพลาสติก ขวดพลาสติกที่แข็งแรงนำไปทำไม้กวาดพลาสติก ส่วนขยะพลาสติกอื่น ๆ นำมาเปลี่ยนเป็นพลังงานโดยใช้เครื่องกลั่นพลังงานเชื้อเพลิง ขยะพลาสติก 1 กิโลกรัมได้พลังงานเชื้อเพลิง 650 มิลลิลิตร จากนั้นในครัวเรือนในชุมชนบ้านหนองโกวิทนำขยะพลาสติก 1 กิโลกรัมมาแลกพลังงานเชื้อเพลิง นำไปใช้ประโยชน์ในครัวเรือน เช่น นำไปใช้ในเครื่องตัดหญ้า เครื่องสูบน้ำเพื่อการเกษตร ทำให้ลดปริมาณขยะในชุมชนได้จำนวนมาก 4. การติดตามและประเมินผล โดยชุมชนบ้านหนองโกวิทมีปริมาณขยะที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง มีระบบการบริหารจัดการขยะที่ดี และมีพฤติกรรมด้านสิ่งแวดล้อมของคนในชุมชนอย่างยั่งยืน
ค่ะ การบริหารจัดการขยะในชุมชนนะคะทำให้ชุมชนเราสะอาด สามารถลดขยะในชุมชนและนำมาเป็น ทำน้ำมัน ช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยค่ะ
สรุปผลการดำเนินโครงการ โครงการนี้ช่วยให้ชุมชน 1. ลดขยะพลาสติกได้อย่างต่อเนื่อง 2. คัดแยกขยะได้อย่างถูกวิธี และนำขยะไปใช้ให้เกิดประโยชน์ 3. ใช้พลังงานเชื้อเพลิงที่ผลิตได้จริง ช่วยลดค่าใช้จ่ายครัวเรือน เป็นการสร้างกระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน และมีเป้าหมายขยายผลไปยังชุมชนอื่น ๆ ในจังหวัดใกล้เคียง สรุปคือโครงการนี้ไม่เพียงลดขยะพลาสติก แต่ยังเปลี่ยนทัศนคติชุมชนให้มองขยะเป็นทรัพยากร พร้อมสร้างต้นแบบการจัดการขยะอย่างยั่งยืนที่ทุกคนมีส่วนร่วม